ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาดูห้องนอนโรงแรม Nikko Nikko นาริตะ ชื่อเต็มว่า hotel Nikko Narita ครับ ก็จะมี เป็นค่อนข้าง 5 ดาว 4 ดาว 4 5 6 5 ดาวนะ เตียงค่อนข้างจะดีมาก นี่เรียกเตียงอะไร twin ใช่ไหม อันนี้ก็มี มุมที่นั่ง ดีครับ เมื่อกี้ถามไกด์บอกว่าถ้าเกิดมันไม่เหมือนเราอยู่ที่เมืองนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ คืนวันที่ 21 เมษายน 67 ไม่เหมือนเมืองไทยครับ เมืองไทยก็จะมีหรี่เบาแอร์ขึ้นลง แต่ถ้าเกิดกลางคืนเขาจะ ปรับให้มันไม่หนาว เพราะว่าญี่ปุ่นมันหนาว วันนี้แค่ 20 องศา 20 องศา แต่ตอนนี้อาจจะ 18 แล้วมั้งเริ่ม 17 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูว่า เผื่อใครจะมาเห็นก็ห้องก็สะอาด สวยงามมาก พื้นพรมค่อนข้างจะหนานะครับ นุ่มเลยแหละนะครับ แล้วก็มีไฟบนเตียง เมื่อกี้หาไฟเกือบ <laughs> หาไม่เจอ หากันใหญ่ ได้มีเครื่องเขามีการน้ำร้อนครับ ก็มี อุปกรณ์ ชงชา นี่น่าจะอยู่ในกลุ่มฟรีนะครับ แล้วก็มีน้ำ มาดูน้ำกัน เมื่อกี้เห็นน้ำ ไม่มีน้ำอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้เห็นไกด์เอาน้ำให้ เอ๊ะ ต่างจากบ้านเราเนาะ บ้านเราต้องมีน้ำให้ แต่ที่นี่ไม่มีน้ำ แต่อันนี้น้ำเอาไกด์มาแจกนะครับ โอเค แล้วก็มีที่เก็บของ ดูตู้เสื้อผ้านิดนึง ตู้ก็เป็นตู้เหมือน โอ้ ปีแบบพับ ก็มีที่มีหมอน มี ผ้า แต่ให้ดูนิดนึง นี่มีรองเท้า เล็ก slipper นะ นุ่มๆดี ค่อนข้างจะญี่ปุ่นสะอาดนะครับ บ้านเมืองสะอาดมาก มาดูห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำไม่เหมือนเมืองไทย รับประกันได้เลย เหมือนห้างนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำไม่เหมือนไทย เหมือนห้างเดอะมอลล์โคราช เทอร์มินอลโคราช เทอร์มินอลโคราช มันจะมีปุ่ม ล้างก้นเองครับเนี่ย <laughs> ล้างก้นเอง มี ของผู้หญิงชำระล่าง แล้วก็ กดหยุด กดเปิด แล้วก็ระบบเบาเบาแรงอยู่ จะให้เบาให้ ค่อยอยู่ ให้แรง แต่กด พอ อึหรือชำระอะไรก็ทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็กด ให้น้ำพุ่ง น้ำก็ แรงใช้ได้ครับ อันนี้ก็ล้างไม้มือและแปรงฟัน มีอันนี้ไว้เช็ดหน้าเนาะ ไม่ได้เช็ดเท้าเนาะเช็ดหน้า <laughs> เช็ดหน้า อันนี้ก็ปิดอันนี้ ไฟปิดสังเกตไฟไม่เหมือนบ้านเรานะ ไฟ ยาวๆเราจะแป๊กๆเนาะ หรือใช้ระบบ เซ็นเซอร์ อันนี้ก็ลองดูอันนี้ห้องน้ำแยกสองอันนี่เป็นห้องส้วมนะครับ นี่ห้องอะไรลองดูนะครับ เอาผมไปปิดที่นี่ นี่ สุดยอดสุดล้ำนะครับเนี่ย เผื่อใครมาก็จะรู้ว่าจะต้อง <laughs> อะไรไม่ต้องเปลี่ยนนี่อันนี้ครับดู สวยมากเลย ไอ้อะไรไดร์เป่าผม เนี่ยถือว่าล้ำเมืองไทยก็มีหลายจุดแต่ว่ารู้สึกยอดเยี่ยมเลยที่ล้างหน้าล้างตาแล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าแล้วก็มี แปรงสีฟันให้นะครับเนี่ยแปรงสีฟันแต่ยาสีฟัน ไม่มั่นใจ เราต้องเอาไปเองหรือเปล่า หรือไม่ต้องแปรง แล้วก็จะมี ยาสีฟันอ๋อนี่ยาสีฟันอยู่เลยครับ เล็กๆผมเคยเห็นอยู่ที่แถวหาดจอมเทียนแถวจอมเทียนพัทยาเคยเห็นแบบนี้คล้ายๆกันให้ใช้แล้วทิ้งใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะครับ มันไม่แข็งแรง อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำ มี3 step ของเราหรือเปล่า <laughs> อาบแต่ส่วนใหญ่คนไม่เสียเวลานอนนะครับอาบก็อาบ เปิดนั่งอาบหรือฉีดฝักบัวอาบแต่ก็ต้องมีที่กั้น น้ำกระเด็น โอเคนะคือเสียเวลาอาบเนาะ มาแป๊บเดียวโอเคครับเพราะฉะนั้นก็รีวิวเผื่อใครจะมา โรงแรม hotel NIKKO Nikko นาริตะ NARITA ที่เมืองนาริตะประเทศ ญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆกับโตเกียวนะครับเครื่องบินลงมาปุ๊บก็มาเลยโอเคครับ ก็เผื่อใครมาก็มาดูว่า ให้เห็นสภาพก็ดี มีเตียง twin มีเตียง double นะครับ ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับเราสองคนครับช่วงนี้เป็นตังใช้ครับสวัสดีครับ